เราอาจจะได้ยินคำว่ากลยุทธ์ป่าล้อมเมืองนะครับนั่นก็คือกลยุทธ์ที่ทำการตีตลาดจากพื้นที่รอบนอกนะครับหรือว่าเมืองรองเมืองต่างจังหวัดที่มีคู่แข่งน้อยเข้าสู่พื้นที่ภายในเมืองที่มีคู่แข่งที่แข็งแกร่งนะครับแต่ถ้าเราดูกลยุทธ์จากแพลตฟอร์มล่าสุดที่กำลังจะบุกเข้าไทยอย่าง Temu นะครับต้องบอกว่าพวกเขาคิดต่างมากๆนะครับเพราะว่าพวกเขาไปลุยตลาดที่มีการแข่งขันที่โหดหินเอามากๆอย่างในตลาดอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีหรือในแถบยุโรปนะครับซึ่งถ้าใครเคยตามข่าวแวดวงอีคอมเมิร์ซจะรู้ว่า Shopee ก็เคยบุกไปแล้วนะครับแล้วก็แพ้อย่างราบคาบหลังจากที่ประสบความสำเร็จนะครับในตลาดใหญ่ๆทั้งในอเมริกาและยุโรปนะครับ Temu เองเนี่ยก็เริ่มจะมาบุกป่ามาตะลุยในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทยในท้ายที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่าการมาถึงของผู้เล่นรายใหม่อย่าง Temu เองเนี่ยมันส่งผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับต่อตลาดในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำตลาดอย่าง Shopee และ Lazada นะครับที่ครองใจผู้บริโภคชาวไทยมาอย่างยาวนานเรื่องราวการบุกเข้ามาของ Temu ในประเทศไทยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้มาประเด็นข่าวร้อนเลยนะครับที่เปิดเผยออกมาล่าสุดนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม Temu นะครับ แพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซจากประเทศจีนเนี่ยก็ได้เปิดตัวในประเทศไทยนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นตลาดที่สามในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้การเปิดตัวครั้งนี้เองเนี่ยเกิดขึ้นเกือบหนึ่งปีนะครับหลังจากที่ได้เข้าสู่ตลาดมาเลเซียและฟิลิปปินส์นะครับเช่นเดียวกับการเปิดตัวในตลาดอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตามรายงานของ Momentum Works นะครับประเทศไทยเองเนี่ยเป็นตลาด อีคอมเมิร์ซที่ใหญ่เป็นอันดับสองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รองจากอินโดนีเซียเพียงเท่านั้นนะครับและมีอัตราการเติบโตเร็วเป็นอันดับสองรองจากเวียดนามนะครับอัตราเติบโต สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับที่เราเห็น Temu มานานแล้วนะครับแต่ว่าเออทำไมมันไม่มาเปิดที่ไทยก่อนทั้งที่ประเทศเราเนี่ยโอ้โหสามารถขนส่งสินค้าส่งทางรถบรรทุกหรือว่ารถไฟความเร็วสูงนะครับมาจากประเทศจีนมาถึงกรุงเทพได้ง่ายๆเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่า Temu เองเนี่ยไปเปิดที่มาเลเซียและฟิลิปปินส์ก่อนนะครับหรือก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ challenge ตัวเองด้วยการไปเปิดตลาดที่คู่แข่งโหดมากๆอย่างประเทศอเมริกานะครับซึ่งก็เจาะตลาดได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าประวัติศาสตร์ของ Amazon ในรอบ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยมีคู่แข่งหน้าไหนที่แบบจะมาสู้พวกเขาได้เลยนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ Amazon ต้องเจอคู่ต่อกรที่น่ากลัวอย่าง Temu หรือในตลาดอื่นๆนะครับ พวกเขาเลือกเดินเกมที่บุกไปตลาดที่มีคู่แข่งที่แข็งแกร่งก่อนนะครับทั้งในญี่ปุ่นเกาหลีหรือในฝั่งยุโรปนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันมีเจ้าตลาดอยู่แล้วแล้วมีความแข็งแกร่งมากๆอย่างในญี่ปุ่นก็มี Rakuten หรือว่าเกาหลีก็มี Naver ของอ่าทางฝั่งแบรนด์เจ้าถิ่นอยู่นะครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะไปเจาะตลาดเหล่านี้ แตกต่างจากแพลตฟอร์มอย่าง Lazada หรือ Shopee ที่เราเห็นนะครับ พวกเขาเนี่ยแข่งกันอยู่แค่ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ซึ่งพยายามที่จะบุกไปที่ต่างประเทศแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่สำเร็จนะครับ แต่ความสำเร็จของ Temu เองเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเอามากๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองก็เพิ่งเขียนบทความหนึ่งนะครับที่ไปเรียบเรียงมาจากวิดีโอที่น่าสนใจที่ตั้งหัวข้อว่า The Most Evil Company That Took Over the ยู เอส เอ นะครับ ซึ่งโอ้โห เป็นการฉายภาพว่ามันเหมือนปีศาจร้ายนะครับ แพลตฟอร์มอย่าง Temu เองที่บุกเข้าไปในสหรัฐอเมริกา แล้วก็ถล่มตลาดอย่างหนักมากๆนะครับ ด้วยสินค้าราคาถูก ซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่ต้องพูดถึงตลาดในแถบบ้านเรานะครับ โห Temu เองเนี่ยสามารถไปต่อกรกับคู่แข่งระดับโลกมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคู่แข่งอย่าง Shopee Lazada เนี่ยคงไม่คณามือพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าผ่านตลาดที่โหดหินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ ซึ่งถ้าย้อนรอยไปจริงๆเนี่ย Shopee กับ Lazada ก็ถือเป็นผู้บุกเบิกตลาด อีคอมเมิร์ซในประเทศไทยนะครับ มีการสร้างรากฐานที่มีความแข็งแกร่ง และได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้บริโภคชาวไทยนะครับ มีการพัฒนาระบบโลจิสติกที่มีประสิทธิภาพนะครับ ทำให้ก่อนหน้านี้เองเราจะเห็นได้ว่า สอง แบรนด์นี้กลายเป็นชื่อแรกๆนะครับ ที่ผู้บริโภคมักนึกถึงเมื่อต้องการซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ความสำเร็จในอดีตไม่ได้เป็นหลักประกันถึงความสำเร็จในอนาคตเสมอไป โดยเฉพาะในโลกของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ การเข้ามาของผู้เล่นรายใหม่อย่าง Temu เองเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับที่ท้าทาย Shopee และ Lazada เป็นอย่างมากนะครับ Temu เองเนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซที่เปิดตัวโดย Pinduoduo นะครับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่จากประเทศจีน พวกเขาเองเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการนำเสนอสินค้าราคาถูก ด้วยการใช้กลยุทธ์การตลาดแบบ Social Shopping นะครับเน้นการแชร์และการซื้อร่วมกันเพื่อรับส่วนลดพิเศษนะครับ Temu เองเนี่ยก็ได้สร้างความสำเร็จอย่างรวดเร็วในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับโดยใช้กลยุทธ์การนำเสนอสินค้าราคาถูก พร้อมกับการทำการตลาดเชิงรุกนะครับรวมถึงการโฆษณาในช่วงซูเปอร์โบว์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่มีผู้ชมมากที่สุดในอเมริกา พวกเขาใช้กลยุทธ์ Marketing Campaign แบบอัดหนักมากๆนะครับมีการอัดโฆษณาปรากฏขึ้นในทุกช่องทางนะครับตามหลอกหลอนเราเลยไม่ว่าจะเป็นทาง Google Facebook Instagram หรือว่า TikTok นะครับซึ่ง Temu เองเนี่ยลงทุนมหาศาลกับโฆษณานะครับ นอกจากโฆษณาแล้วเนี่ย Temu ก็ยังมีการถูกพูดแบบปากต่อปากอย่างรวดเร็วนะครับ เนื่องจากสินค้าบนแพลตฟอร์มที่มีราคาถูกมาก ตัวอย่างในอเมริกานะครับ รองเท้าราคาเพียง ยี่สิบ ดอลลาร์ นาฬิกาคล้ายๆ Apple Watch ในราคา ยี่สิบ ดอลลาร์ หรือเสื้อเชิ้ตราคาต่ำกว่า ห้า ดอลลาร์นะครับ ซึ่งราคาที่ต่ำอย่างไม่น่าเชื่อนี้เองนะครับที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความสนใจและอยากลองใช้บริการนะครับสิ่งที่ทำให้ Temu แตกต่างจากแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซทั่วไปก็คือวิธีการจัดการกับห่วงโซ่อุปทานนะครับแทนที่จะใช้รูปแบบดั้งเดิมที่มีหลายขั้นตอน เช่นจากโรงงานมาคลังสินค้ามาหน้าร้าน แล้วก็มาสู่ผู้ซื้อนะครับแต่ว่า Temu เองเนี่ยเลือกที่จะตัดส่วนกลางทั้งหมดออกและขายตรงจากโรงงานสู่ผู้บริโภค วิธีการนี้มีข้อดีก็คือ พวกเขาร่วมมือกับซัพพลายเออร์มากกว่า หนึ่งแสน รายในประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก Temu สามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายบนแพลตฟอร์มของพวกเขา ตั้งแต่ของเล่นแมวไปจนถึงเครื่องมือช่างและสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากนี้เนี่ย key สำคัญมากๆ โมเดลธุรกิจของ Temu เองเนี่ยยังช่วยแก้ปัญหาสำคัญมากๆของเหล่าผู้ผลิต นั่นก็คือการคาดการณ์ความต้องการของตลาดนะครับ แทนที่จะต้องพยายามทำนายว่าสินค้าชิ้นไหนเนี่ยมันจะขายดีและต้องผลิตให้พอดีกับความต้องการนะครับ ซึ่งหากผลิตมากเกินไปก็จะเกิดต้นทุนในการเก็บรักษาสินค้า หรือหากผลิตน้อยเกินไปเนี่ยก็จะเสียโอกาสในการทำกำไรนะครับ Temu เปิดโอกาสให้ผู้ผลิตนำสินค้าทุกรูปแบบขึ้นบนแพลตฟอร์มและดูว่าชิ้นไหนเนี่ยได้รับความนิยมนะครับ ลองจินตนาการนะครับว่าสมมุติว่ามีผู้ผลิตของเล่นที่มีสินค้า แปด แบบนะครับ ต้องการที่จะขายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในสหรัฐอเมริกา แทนที่พวกเขาเนี่ยจะต้องคาดเดาว่าของเล่นชิ้นไหนจะขายดีและทำการสั่งผลิตล่วงหน้านะครับ แต่ว่าพวกเขาสามารถนำสินค้าทั้งหมดเนี่ยขึ้นบน Temu และดูว่าชิ้นไหนได้รับความสนใจมากกว่ากันนะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยช่วยลดต้นทุนในการเก็บรักษาการจัดการรวมถึงการทำตลาดของผู้ค้าปลีกแบบดั้งเดิมได้เป็นอย่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ข้อเสียของวิธีการเหล่านี้ก็คือการจัดส่งสินค้าจะใช้เวลานานกว่าปกตินะครับ เนื่องจาก Temu ไม่ได้เก็บสต็อกสินค้าไว้ล่วงหน้านะครับทำให้ต้องใช้เวลาในการผลิตและจัดส่งจากต้นทาง แต่ถ้ามาบุกในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหใกล้ๆเลยนะครับ สามารถส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งในอเมริกาเองเนี่ยโดยทั่วไป Temu ใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันนะครับในการจัดส่งสินค้าถึงหน้าประตูบ้านลูกค้านะครับ ถือว่านานกว่าคู่แข่งอย่าง Amazon นะครับที่ใช้เวลาเพียงแค่ สอง วัน แต่ในมุมมองของ Temu การรอคอยที่นานเนี่ยแลกมาด้วยข้อมูลการตลาดที่มีค่าสำหรับผู้ผลิตนะครับ เพราะว่าทุกการสั่งซื้อคือการสำรวจตลาดขนาดเล็กที่สามารถช่วยให้พวกเขาเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ Temu ไม่ได้เพียงแค่นำเสนอสินค้าราคาถูกเท่านั้นนะครับ แต่ว่าพวกเขาสร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนานให้กับผู้ใช้งานนะครับ พวกเขาได้นำเอาองค์ประกอบของเกม หรือว่ารูปแบบของ Gamification มาประสานเข้ากับการช้อปปิ้งนะครับทำให้การซื้อของบน Temu เองเนี่ยมันเหมือนกับการเล่น slot machine นะครับ เพราะว่าผู้ใช้สามารถหมุนวงล้อนะครับเพื่อลุ้นรับส่วนลดพิเศษสำหรับตะกร้าสินค้าของตนเองนะครับ แล้วก็มีการนับถอยหลังเพื่อเร่ง speed ในการตัดสินใจซื้อนะครับ นอกจากนี้ Temu ยังเสนอทางเลือกในการแบ่งชำระเงินออกเป็นหลายๆงวดด้วยนะครับ แม้ว่าสินค้านั้นเนี่ยจะมีราคาถูกมากๆก็ตามนะครับ และยังมีเกมต่างๆให้เล่นนะครับ เพื่อรับเครดิตในการซื้อสินค้าเพิ่มเติม ต้องบอกว่า key หลักนี้นี่เองนะครับที่การผสมผสานระหว่างการช้อปปิ้งกับรูปแบบความบันเทิงทำให้ประสบการณ์การใช้งานของ Temu เนี่ยมันดูคล้ายกับการเดินเล่นในร้านขายของมือสองที่ผสมผสานไปกับบรรยากาศของคาสิโนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยมันได้ผลอย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ยอดขายของ Temu ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยพุ่งทะลุ ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับ traffic ของพวกเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในวัน Black Friday และรายได้เพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าในระยะเวลาเพียง หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับ และถามว่า ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะครับเมื่อ Temu เข้าสู่ตลาดประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการแข่งขันด้านราคามันจะรุนแรงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ Temu เองเนี่ยมีชื่อเสียงในการนำเสนอสินค้าราคาถูกนะครับซึ่งอาจจะทำให้ Shopee และ Lazada เนี่ยต้องปรับกลยุทธ์ด้านราคาเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาดของพวกเขานะครับ แน่นอนว่าการแข่งขันเหล่านี้เนี่ยอาจจะส่งผลดีต่อผู้บริโภคในระยะสั้นนะครับแต่อาจส่งผลเสียต่อคุณภาพสินค้าและบริการในระยะยาวได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยเนี่ยก็ลำบากหนักมากแล้วนะครับมีแค่ Shopee กับ Lazada แต่เจอ Temu เข้าไปเนี่ยโอ้โหเละเทะไม่แน่นอนนะครับเพราะว่ามันถูกกว่าสิ่งที่ Shopee และ Lazada ทำมาซะอีกนะครับผลกระทบเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับแน่นอนว่าการแข่งขันเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้ Shopee และ Lazada ต้องเร่งพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อสร้างความแตกต่างนะครับและรักษาความได้เปรียบในการแข่งขัน สามก็คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่า Temu อาจจะนำเสนอรูปแบบการช้อปปิ้งแบบใหม่ที่เน้นไปที่ความสนุกและการมีส่วนร่วมมีสร้าง engagement กันนะครับซึ่งอาจดึงดูดผู้บริโภคกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการซื้อสินค้าออนไลน์ในวงกว้างและที่สำคัญ ลูกค้าก็จะยิ่งมองสินค้าที่ราคาถูกที่สุดเพิ่มมากขึ้นนะครับสี่ก็คือผลกระทบต่อผู้ขายรายย่อยนะครับการเข้ามาของ Temu เนี่ยอาจส่งผลกระทบต่อเหล่า เอส เอ็ม อี ผู้ค้ารายย่อยบน Shopee และ Lazada นะครับซึ่งแน่นอนว่าหากมีการนำเข้าสินค้าราคาถูกจำนวนมากจากจีนอาจจะทำให้ผู้ขายในท้องถิ่นเนี่ยแข่งขันได้ยากขึ้นไปอีกนะครับ มันมีบทเรียนที่น่าสนใจที่เป็นกรณีศึกษานะครับจากการแข่งขันของ Alibaba และ Pinduoduo ในประเทศจีนนะครับเพื่อเข้าใจผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับตลาดในประเทศไทยนะครับเราสามารถลองมองย้อนกลับไปที่ตลาดจีนซึ่งเป็นบ้านเกิดของทั้ง Alibaba นะครับบริษัทแม่ของ Lazada และ Pinduoduo บริษัทแม่ของ Temu Alibaba เนี่ยเคยเป็นผู้นำตลาดอีคอมเมิร์ซในจีนแทบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับแต่ว่าการเข้ามาของ Pinduoduo ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของตลาดอย่างมากนะครับเพราะว่า Pinduoduo เองเนี่ยใช้กลยุทธ์การนำเสนอสินค้าราคาถูกและการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคทำให้สามารถเติบโตอย่างรวดเร็วและแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดจากอาลีบาบาได้สำเร็จนะครับการเติบโตอย่างรวดเร็วของ Pinduoduo ในจีนเนี่ยทำให้หลายคนเชื่อว่า Temu อาจจะประสบความสำเร็จในลักษณะเดียวกันกับตลาดต่างประเทศนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องคำนึงถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมและพฤติกรรมของผู้บริโภคในแต่ละประเทศด้วยเช่นกันคำถามที่ว่าอนาคตของอีคอมเมิร์ซในไทยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าการเข้ามาของ Temu เองเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับตลาดอีคอมเมิร์ซไทยนะครับโดยอาจนำไปสู่การปรับตัวครั้งใหญ่ของผู้เล่นรายเดิมอย่าง Shopee และ Lazada และจะมีการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของตลาดโดยรวมอย่างแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามการที่ Shopee และ Lazada เนี่ยจะสามารถแข่งขันได้หรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัว รวมถึงการตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคชาวไทยที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทั้งสองแพลตฟอร์มเองเนี่ยมีข้อได้เปรียบในด้านความคุ้นเคยกับตลาดไทย และมีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหากพวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเหล่านี้ และพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง ก็มีโอกาสที่จะยังรักษาตำแหน่งผู้นำตลาดไว้ได้นะครับ ในขณะเดียวกัน Temu ก็ต้องเผชิญความท้าทายในการปรับตัวให้เข้ากับตลาดไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะมีลักษณะเฉพาะทั้งในด้านวัฒนธรรม พฤติกรรมผู้บริโภค และระบบการชำระเงินนะครับ ความสำเร็จของ Temu ในตลาดไทยเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องการันตีที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ แม้พวกเขาจะมีความสำเร็จในตลาดอื่นๆมาแล้วก็ตาม บทสรุปก็คือการเข้ามาของ Temu ในตลาดอีคอมเมิร์ซไทยเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อยู่แล้วนะครับ ทั้งในแง่ของการแข่งขัน พฤติกรรมของผู้บริโภค และนวัตกรรมใหม่ๆในวงการนะครับ ผู้บริโภคชาวไทยก็อาจจะได้รับประโยชน์จากการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นนะครับในรูปแบบของราคาที่ถูกลงและบริการที่อาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคุณภาพสินค้า และความปลอดภัยในการทำธุรกรรมออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดอนาคตของตลาดอีคอมเมิร์ซไทยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการปรับตัวของทุกฝ่ายนะครับ ทั้งผู้ประกอบการ ผู้บริโภค และหน่วยงานกำกับดูแลนะครับ เพื่อสร้าง ecosystem ที่เอื้อต่อการเติบโตอย่างยั่งยืน และเป็นธรรมสำหรับทุกฝ่ายในท้ายที่สุดนั่นเองครับผมสำหรับข่าวเรื่องของแพลตฟอร์ม Temu ที่กำลังบุกประเทศไทยใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ